มาตรงนี้ก่อน Skyland ติดตั้งไว้ปุ๊บ โอเค Skyland สร้างครับ โอเคถือว่าออกนะทุกคนถ้าเป็น map Skyland อันนี้ถือว่าออกนะครับ ก็กราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนนะครับผมอยู่กับผม SAKDAWAVE Channel อีกเช่นเคยนะครับผมในวันนี้นะครับก็เป็นวันศุกร์อีกแล้วนะครับผมกับการที่จะมีตัวละครนะมาใหม่นั่นเองนะครับผมซึ่งนี่เลยเพื่อนๆก็จะเห็นในส่วนของหน้าต่างล็อบบี้ของผมนะครับก็ทำการปิดตัวใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับก็นะถ้าใจดีนะครับผมก็สามารถสนับสนุนค่า donate ได้นะครับผมหรือว่าจะเป็นในส่วนของระบบ Super Thanks ของ YouTube ก็ได้นั่นเองนะครับผมจะขอขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับลิงก์ donate เนี่ยให้มาทำคอนเทนต์แบบว่าสายเติมพวกนี้นะครับก็อยู่ด้านล่างนะครับผมสามารถ donate บริจาคกันได้นะครับจะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมโอเคทุกคนมาในส่วนของตัวละครประจำสัปดาห์นี้นะครับผมก็นะเป็นตัวละครย้อมแมวอีกแล้วนะครับผมกับเจ้าตัวน้อง Evo Honey Bee Merial นั่นเองนะครับผมก็ตระกูลย้อมนี่ต้องบอกเลยว่าย้อมกันมาหลายตัวแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของซัมเมอร์ก็ย้อมนะครับฮิลดาก็ย้อมเนาะเจ้าตัว ลิลลี่ลองก้าก็ย้อมเดทก็ย้อมมาแล้วนะครับผมมีตัวอะไรย้อมอีกไหมเนี่ยพิวก็ย้อมยอมลาก็ย้อมไกอาก็ย้อมเออนี่ก็ย้อมย้อมเต็มไปหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นผีเสื้อหรือแม้กระทั่งเจ้าตัวเนี้ยอ่าไนกี้ย้อมกันมาหมดแล้วนะเจวอนก็มานะย้อมย้อมเยอะนี่ก็ย้อมนั่นก็ย้อม <laughs> นะเพื่อ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาดู skill ของเจ้าตัวน้องฮันนี่บีเมเรียลกันดีกว่านะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างนะครับขออนุญาตไปดูในส่วนของตรงนี้แล้วกันนะครับมันจะได้ อธิบายความสามารถได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับผมความสามารถแรกครับผมทุกครั้งที่ทอยลูกเต๋าครับโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับชาร์จโล่ super shield สูงสุดสองชั้นนั่นเองนะครับผมเมื่อไม่แสดงผลบวก สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็เมื่อทอยลูกเต๋าครับโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับใช้เอฟเฟกต์พื้นที่สเปรย์นะเอฟเฟกต์พื้นที่สเปรย์ครับก็คือการสาดอ่า การทอยลูกเต๋านะครับแล้วก็จะสร้างพื้นที่ตามระยะที่เราทอยได้นั่นเองนะครับแล้วก็เมื่อเรานะครับไปเหยียบพื้นที่สเปรย์เนี่ยก็จะสร้างเป็นแลนด์มาร์คทันทีแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับผม ตกพื้นที่สเปรย์เนี่ยก็จะทำการทุบลูกเต๋าฝ่ายตรงข้ามนะครับผมแล้วก็ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่สามารถสร้างเมืองได้นั่นเองเนาะแล้วก็กรณีที่ เราตกไปยังพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามนะครับแล้วฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเป็นพื้นที่สเปรย์โดนพื้นที่สเปรย์ด้วยเนาะก็จะทำการทาสีเป็นเวลาสอง turn นั่นเองนะครับผมเอฟเฟกต์นี้จะไม่มีความสามารถสำหรับหัวมุมกับพื้นที่พิเศษนั่นเองนะครับสำหรับพื้นที่สเปรย์เนาะ ต่อมาครับผมเมื่อ อ่าจบ turn ครับโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทอยลูกเต๋าอีกหนึ่งครั้งครับการควบคุมลูกเต๋าแม่นยำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเจ้าตัว skill บนเนี่ยเหมือน skill ของเมเรียลปกติเลยนะครับผมแต่ว่ามันจะต่างกันที่ skill ล่างนั่นเองนะครับผมก็คือเมื่อก่อสร้างครับโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยังพื้นที่ภายในแถวครับแล้วก็โอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ป้องกันการขโมย marble นะ แล้วก็เมื่อทอยผ่านฝ่ายตรงข้ามครับทำการล็อกขานั่นเองของฝ่ายตรงข้ามหรือใช้ความสามารถโซ่ตรวนนั่นแหละครับผมก็คือไม่สามารถ warp ได้เนาะ ก็ skill นี้บอกเลยว่า ตัวเก่าดีกว่าครับตัวเก่าดีกว่าเยอะนะครับผมสำหรับใครที่ได้ทำอ่าสำหรับน้องเมเรียลตัวนี้เนี่ยมันเหมาะกับสาย Victory โดยเฉพาะเลยนะครับผมสำหรับ อ่า skill ที่ให้มาเนาะผมมองว่ามันสามารถ one turn ได้ครับแต่ว่าอย่างตัวละครอื่นอย่างเช่นพริ้วอะไรพวกนี้เนี่ยมันมันดีกว่านั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่ทำตัวนี้จะทำตัวนี้ก็แนะนำครับว่าอย่าทำนะเอออย่าหาทำนะครับผมตัว เมเรียลตัวเก่านะเก่งกว่าเยอะนะครับผมเจ้าตัวไหนว่าเมเรียลตัวเก่าผมอ่าเนี่ย ใช้ดีกว่านั่นเองนะครับผมเจ้าเมเรียลตัวเก่าเนาะ ก็ความสามารถก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนจี้ที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของหมวกอัศวินไทเทเนียมครับมีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายครับรองเท้าโค้เอามาในส่วนของกับพื้นที่ของมุมกับพื้นที่พิเศษครับ อ่าแพ็ค แพ็คพิทักษ์ double wing เอามาเน้นเบิ้ลแล้วก็เอามาเน้นวิกเน้นให้ทอยง่ายครับเน้นวิกจบไวนั่นเองสามารถ one turn ได้นะผมคิดว่าน่าจะได้อยู่นะครับสำหรับเซตนี้เนาะแล้วก็หลุมดำครับเอามากันในประเทศเนาะตัวนี้ครับไม่เหมาะกับแผนที่ที่เราไม่สามารถวางหลุมดำได้นะในส่วนของพื้นที่เกาะล้างนะแผนที่โลกเนี่ยก็น้องค่อนข้างที่จะ เหมาะมากเลยนะสำหรับตัวสายวิกอย่างตัวน้องเมเรียลนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูกันดีกว่านะครับว่าเจ้าตัวน้องเมเรียลเนี่ยจะเก่งมากน้อยแค่ไหนนั่นเองครับผม let's go ครับโอเคครับผมตาแรกเรามาเจอกับวินเทอร์นะครับอันนี้ไม่ตึงมากเท่าไหร่นะ
มาดูกันว่าใครจะได้
มาดูกันว่าถ้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่มีในส่วนของกันวิกนะครับผมเราจะใช้เซตเนี้ย one turn ได้ไหมนะครับผมสำหรับเจ้าตัวน้องเมเรียลเนาะเอาจริงๆนะเมเรียลอ่าเจ้าตัว เมเรียลปกติเนี่ยมันก็เล่นได้นะทุกคนมัน one turn ก็ได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่า นะ ตัวนี้ <laughs> มันต่างมัน skill สองมันดูแบบ กะโหลกกะลามากเลยอะทุกคน ถ้า skill สองมันปรับไอตัวล็อกขาเอาตัวล็อกขาออกอะปรับเป็นแบบว่า อ่า ประมาณแบบว่า เมื่อทอยเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามหรือว่าเมื่อทอยเต๋าก็ได้ เอ่อเปลี่ยนเป็นแบบ warp ได้ไหม warp ไอตัวเกาะลอยฟ้าแทนอะไรประมาณนั้นเราจะได้เปลี่ยนที่เกาะลอยฟ้าเป็นอย่างอื่นอ่ะ มันจะดูมันจะดูดีกว่านี้นะทุกคนโอ้ยโอ้ยกดผิดโอเค อ่าเรามาดูความสามารถแรกกันปุ๊บสาดสเปรย์ออกครับ ปุ๊บสาดออกไหมโอเคสาดออกครับมาดูกันว่าเราก่อสร้างเราจะได้ warp ไปในแถวไหมครับสำหรับพื้นที่นี้นะ โอเคครับเราจะตั้งไป stop ไว้ตรงนี้ครับได้ warp ไหมเหมือนไม่ได้ warp ป่ะ โอ้ยทอย หลุมดำไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็ติดตั้งป้าย stop ไว้ตรงนี้ อ่า ได้ทอยต่อจากความสามารถนะครับผม อ่า ความสามารถในส่วนของ อ่า ทอยต่อหลังจบ turn นะครับ เบิ้ลสองไป สวย ความจริงมัน one turn ได้นะ แต่เมื่อกี้เราทอยเต่าเน่ามากเลย จะเห็นได้ว่า อ่า เมื่อก่อสร้างนะครับ ตอนนี้ skill ของไอ้เจ้าตัว ไอ้ skill ล่างอ่ะ มันยังไม่ออกนะทุกคน ผมก็ไม่รู้ว่าเราต้องตกหรือว่า ตกพื้นที่สเปรย์มันจะนับไหม อันนี้ผมไม่มั่นใจเท่าไหร่นะ มาดูกันอีกรอบ นะ เอามาปุ๊บก็ลงรีวิวให้ดูเลย ปิดมา ไหนดูดิ ได้ไหม ติดตั้งไว้ตรงนี้ warp ยังไง ติดตั้งไป stop ไว้ครับ อันนี้เรายังไม่ได้ warp ในแถวนะทุกคน มา สาด ตก จบได้ โอเค ผ่านไปเกมแรกครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเกมถัดไปกันดีกว่านะครับ โอเค ตอนนี้เราเจอกับฮิลด้านะครับทุกคน เป็นฮิลด้าไม่โหดนะ อืม ก็เอามารีวิวให้ดูนะว่า ใครจะทำตัวนี้นะครับผมก็แนะนำว่าอย่าทำดีกว่านะ อืม skill มันค่อนข้างที่จะ ไม่เอื้อเท่าไหร่นะผมว่า ไอตัวเก่ามันยังดูโหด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 แบบโหดจัดๆอะตัวนั้นอะ มีแมงกะพงแมงกะพรุนมันวิกได้ล้มได้มันไฮบริดอะมันเป็นความสามารถไฮบริดอะแต่ตัวนี้แบบว่า โอ้โห พื้นที่สเปรย์ไม่ออกด้วย โหสิบสิบออกสิบสอง warp ไหมซูเปอร์แมนโอ้โห ไม่ warp ครับ เราจะทอยไปสิบสองหลังแล้วกันนะครับผม โอเคครับ ค่อนข้างที่จะสวยงามครับผม เราจะ warp มาตรงนี้ก่อนครับปึ๊บ หลุมดำช้อนไว้ใต้ตีนครับ ติดตั้งป้าย stop ไว้ครับ อ่า ความสามารถไม่ออกเลยนะครับ ความสามารถจากการอ่า warp นั่นเองนะครับผม เราได้ทอยต่อใช่ไหมเบิ้ลสองไป รู้สึกว่ามันจะไม่นับนะ ถ้าเป็นพื้นที่สเปรย์นะครับผม อืม อันนี้ก็ไม่สามารถ one turn ได้อยู่ดีนะ อ่ะ โลเขาหมด skill มันดูขัดๆนะ เมื่อก่อสร้างใช่ปะหกสิบเปอร์เซ็นต์ย้ายไปในแถว อันนี้เรายังไม่เห็นออกเลยนะ เราก่อสร้างจากความสามารถสเปรย์เนี่ยยังไม่เห็นออกเลยนะครับทุกคน โอ้โดนพื้นที่สลายแน่นอนแบบนี้ไม่ต้องพูดถึง โอ้ยดวงมันจะดีอะไรขนาดนั้นฮะ สิบเอ็ดมา เดี๋ยวเราต้องทอยหลังแล้ว สิบสองไป สวย ว้ามาตัวนี้ก่อนครับ ปึ๊บหนึ่งจุด โอ้โห เรียบร้อยครับ โดนทาสี โดนเปลี่ยนเป็นเจ้าของครับ อือหือทอยเต่าเน่ามาก ติดตั้งไป stop ไปตรงนี้ อ่ะ ไหนลองดูดิเมื่อก่อสร้าง โอ้โห มันทะลุไง ปึ๊บ ก่อสร้าง ไม่ warp <laughs> เมื่อก่อสร้างย้ายไปทันทีไปในแถว มัน อืม มันแปลกๆนะ มันดูแปลกๆนะอันนี้ ซื้อเมืองอ่ะฮะ
ตาฉันแล้ว
อ่ะเดี๋ยวลองดูอีกรอบสิสิบสองครับ
สิบสอง
ไม่ warp นะครับผมปลาย stop ออกไหม warp ออกไหมดูดิ
มา
warp ไม่ออกนะทุกคน warp ไม่ออกจริงๆนะ ก่อสร้างปุ๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ได้พื้นที่หัวมุมพื้นที่พิเศษ warp ไม่ออกนะครับ ตอนนี้ เราติดตั้งไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ
ฉันแล้ว
เอ่อเราเบิ้ลอีกรอบนะ เราจะหวังความสามารถออกนะครับ จากเจ้าตัว jetpack นะ
สิบสอง
โอเคสวยครับ
การได้
ก่อสร้าง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายไหม
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่ย้ายว่ะ โอ้โห นั้นก็เท่ากับว่าถ้าเราตกพื้นที่สเปรย์ใช่ไหม มันก็จะไม่ออกนะ ความสามารถมันจะไม่ออกนะอันนี้
ว้าวชนะแล้ว ว้าวชนะแล้ว
อืม น่าคิดว่ะ ความสามารถมันไม่ออกนะครับ จากพื้นที่สเปรย์นะ นั้นทำมาทำไมวะ ทำมาแล้วใช้ skill ไม่เอื้ออย่างนี้ แถม one turn ไม่ได้ด้วยไงประเด็น
สอง
มันต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนแน่นอน อันนี้สเปรย์ออกไหม สเปรย์ออก ถ้าแบบนี้สเปรย์ออกอะแล้ว skill skill ล่างอะที่มัน warp จากการก่อสร้างอะไม่ออกแบบนี้มัน
สิบสอง
มันดูเหมือนไม่มีประโยชน์เลยนะทุกคน
สร้าง
อ่ะ หลุมดำช้อนไว้ ตกมาตรงนี้ปุ๊บ อ่ะ หลุมดำช้อนไว้ ติดตั้งไว้ตรงนี้
ตาฉันแล้ว
โอ้ อันนี้ อันนี้ไม่ออกว่ะ อันนี้สเปรย์ไม่ออกไหน ผมลองที่หกสิบเปอร์เซ็นต์ สเปรย์ออกไหม ไม่ออกใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวผมลองดู มาก่อสร้างตรงนี้ ปุ๊บ อ่ะ ได้ แสดงว่าต้องก่อสร้างธรรมดา ก่อสร้างสเปรย์ไม่นับ โอ้โห แบบนี้ skill เล่นยากนะครับ เพราะน้องในสเปรย์มันเล่นกับพื้นที่สเปรย์ไง อันนี้เล่นยากนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวผมลองเปลี่ยน map นะทุกคนว่าถ้าผมลองไปใน map ที่มันสร้างเป็นแบบ Skyland หรือว่าดินแดนมหัศจรรย์เนี่ย skill น้องจะออกดีไหมนะครับผม let's go ครับ โอเคครับทุกคนตานี้เราอยู่กับแผนที่ Skyland นั่นเองนะครับผม อุ้ยเขาไม่มีเนรเทศนะครับ
ใครจะได้เล่น
อันนี้เราค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะครับ ส่วนเซตที่ผมใช้เนี่ยผมเปลี่ยนจากเกาะลอยฟ้าหลุมดำเป็นเกาะลอยฟ้าเนรเทศแทนนะครับผม ก็มาดูกันนะว่า
สร้างแลนด์มาร์ค
ถ้าเราสร้าง Skyland นะครับไอตัว skill skill ล่างของน้องเนี่ยมันจะออกไหมเนาะสำหรับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายนะครับผม ก็เราสังเกตได้แล้วว่าการสร้างในส่วนของพื้นที่สเปซนะครับ มันจะไม่มีผลต่อ skill การ warp นั่นเองนะครับผม อารมณ์เหมือน land ผุดอะเนาะ
สิบ
มาดูกัน
ตกพื้นที่พิเศษ
นะ อันนี้ให้เขาทำเล่นไปเรื่อยๆครับผม เขาจะ warp ไม่ได้นะแต่เขาก็เอ้ยเขามีเนี่ยเขามี warp อยู่เนาะเออ มา เราจะเน้นทอยหลังแล้วกันนะโอเคเราจะสามารถ one turn ได้ไหมนะครับเรามาดูกัน โอ้โหสเปรย์สเปรย์ออกนะสิบสองไปก่อนครับ
สิบสอง
สเปรย์ออกแต่ว่าน้อยนะหลังไม่ออกนะทุกคน
ที่พิเศษ
ผมขอย้ายไปในแถวนี้ผมลองสร้างดูนะครับผมปึ๊บสร้างสามหลังโอ้โหหกสิบไม่ออกนะครับสิบสองไปก่อนครับ
สิบสอง
อ่า มาตรงนี้ก่อนสกายแลนด์ติดตั้งไว้ปึ๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเคสกายแลนด์สร้างครับโอเคถือว่าออกนะทุกคนถ้าเป็น map สกายแลนด์อันนี้ถือว่าออกนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
อันนี้ผมขอญาตขี้ก่อนแล้วกันนะ
เก้า
ไม่ใช่หมายถึงแบบนั้นนะครับหมายถึงทอยขี้นะเออปึ๊บโอเค
สร้างแลนด์มาร์ค
ได้ warp ครับอืมอันนี้ได้ warp หัวมุมใช่ไหม
ที่พิเศษ
เราไปยังพื้นที่ของฉันลองดูดิ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะออกไหม โอเคสกายแลนด์ออกครับ
ตาฉันแล้ว
โอ้โห หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ออกเยอะ จะเห็นได้ว่าการสร้างสกายแลนด์อะไรพวกนี้เนี่ยมันมันออกนะทุกคนอืมแล้วออกถี่ด้วยไง
สอง สร้างแลนด์มาร์ค ที่พิเศษ
แปนหัวมุมหัวมุมเนี่ยออกทีถี่ โอเคติดตั้งสปริงไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับสกายแลนด์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ warp นะครับเพราะโดนเอฟเฟกต์พื้นที่ตัดไฟเนาะสกายแลนด์ออกแค่ครั้งเดียวเองอะ ยังไงครับ อืมไม่ได้สร้างใช่ไหมเต่าแตกไหมรู้สึกว่าจะไม่แตกนะเพราะว่าติดโล่ป่ะเมื่อกี้
สอง
โอเคเขาเล่นเราแล้วอันนี้เขาเริ่มเล่นเราแล้ว
ตกพื้นที่พิเศษ
เออเขาน่าจะมาตรงหน้าผมโอเคจริงด้วย ปึ๊บสร้าง ดูดแน่นอนครับไม่ต้องพูดถึงครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็จัดงาน โอเคสลายหมดพื้นที่โล่แตกอ่ะฮะ warp ไม่ได้แต่เขาจะชนไงเขาจะชนเรา ห้าอ่ะเรามีป้องกันมาเบิลอยู่ อย่าบอกนะ
ป้องกัน
ว่าแล้ว
การป้องกัน
โอ้โห
ตาฉันแล้ว
อะไรมันจะดวงซวยขนาดนั้นครับ สิบสองไปครับอันนี้ผมขออนุญาตทำการสาดน้ำนะสาดสีสาดน้ำครับเปลี่ยนเป็นสกายแลนด์ตัวเองและได้
สอง
warp ครับโอ้โห สวยงามครับผม
ไม่นะ
โอ้โหจบได้นะครับ map นี้นะครับก็ให้เรียนรู้ว่าสกายแลนด์เล่นได้นะสำหรับน้องนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปฟังสรุปท้ายคลิปกันดีกว่านะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับการรีวิวน้อง ฮันนี่บี เมเรียลนะครับตัวใหม่นะก็บอกเลยนะมันเหมาะกับแผนที่ใหม่ๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสกายแลนด์หรือว่าพื้นที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันก็ มันจะไป combo กับ skill สองอ่ะเพราะว่ามันได้การก่อสร้างไง ออฟที่ควรมีนะผมว่าออฟที่ควรมีคือตกเมืองและได้เงินนะครับผมสำหรับเจ้าตัวน้องฮันนี่บีเมเรียลถ้าจะเล่นกับแผนที่ใหม่เนาะแต่ข้อเสียหลักๆเลยครับก็คือ skill splash นะครับมันจะไม่มันจะไม่แสดงผลนะหากเราก่อสร้างไอตัว skill สองครับมันจะไม่แสดงผลนะถ้าก่อสร้างด้วยความสามารถพื้นที่ splash นะครับผมจะไม่ออกเนาะ แล้วก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยออกค่อนข้างที่จะยากนะเมื่อกี้ทุกคนผมสร้าง skyland ไปประมาณสี่อันใช่ไหมสี่ สี่ land ออกแค่ land เดียว ยากนะครับผม แล้วก็จี้ที่แนะนำเนี่ยผมแนะนำถ้าจะเล่นสายวิกจริงๆนะ แนะนำเซตนี้ก็เหมาะนะครับผมถ้าจะเล่น one turn นะแต่ต้องระวังกันวิกนะครับผม ก็ สำหรับผู้เล่นใหม่หาตัววิกดีๆสักตัวเหรอผมถ้าถ้าให้หาตัววิกดีๆสักตัวใช่ไหม คือ ปิดน้องเมเรียลปกติมาดีกว่าครับถ้าจะทำนะครับถ้าจะทำคือปิดน้องเมเรียลปกติดีกว่านะครับวิกได้ วิกได้ล้มได้ในตัวนะครับผมเป็นสายไฮบริดค่อนข้างที่จะติด meta เลยนะเอาเหมาะกับแผนที่ในบางแผนที่นะครับผมน้องเมเรียลแต่ถ้าฮันนี่บีเมเรียลผมแนะนำให้ข้ามนะครับผมอย่าหาทำเด็ดขาดนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิวเจ้าตัวน้องฮันนี่บีเมเรียลนั่นเองนะครับใครที่เข้ามารับชมเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปครับสำหรับคลิปหน้าจะมีคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากด้วยนะครับแล้วก็สามารถ donate ได้นะครับผมจะขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ลิงก์ donate นะอยู่ใต้คลิปนะครับผมเอาไว้ทำคลิปสนุกๆนะครับสปอนเซอร์กันได้นะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ